สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง Audi เอ ห้า นะครับ รุ่น Sportback ห้า ประตูนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งโทนดำเล็กๆ น้อยๆ ให้ความสวยงาม เดี๋ยวมาดูกัน ก็มาดูเลยนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันตัวท็อปสุดจัดเต็มนะครับนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโลโก้ด้านหน้าสังเกตไหมครับเป็นสีดำเงา อันนี้คือเปลี่ยนที่โชว์รูมนะครับ เป็นโลโก้แท้ของ Audi เขานะครับ อันนี้ตกแต่งมากระจังหน้าดีไซน์สีดำเพื่อความสวยงาม ป้ายทะเบียนให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ มีระบบ quattro ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นท็อปสุดคือขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้านะครับผมเป็นชุดแต่ง S-Line นะครับสวยๆ trim ไฟหน้านะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์ด้านในเป็น LED เอช ไอ ดี ด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมเพิ่มขึ้นรายละเอียดเรื่องของไฟให้มี Daytime Running Light เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ ชุดด้านข้างชุดฝากระโปรงนะครับ มีเส้นทรายลวดลวดลายสวยงามนะครับผมให้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ล้อเป็นล้อตัวท็อปสุดนะครับ เป็นล้อลาย smoke นะครับผมคาลิเปอร์เนี่ยตกแต่งด้วยสีแดงนะครับทำมาจากโรงงานเลยเราไม่ได้ทำอะไรนะครับยาง Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ข้างๆเขียนว่าเอ่อ S line ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างรูปทรงนะครับ จะทรง body แบบเป็นทรง coupe ใหญ่ๆ ถ้า pan ออกมานะครับ แล้วก็เอ่อมีเรื่องของกุญแจ keyless เวลาล็อกรถนะครับอ่าเปิดรถนะครับ เอามือสอดอ่าแล้วก็ประตูนะครับ ประตูเขาจะเป็นประตูแบบ frameless door แบบ สี่ บานเลยนะครับ เป็น frameless door ทั้ง สี่ บานนะฮะแล้วก็เออด้านบนนะครับ ด้านบนหลังคาเขาจะเป็นพวกเอ่อ panoramic sunroof นะครับผมก็คือเป็นหลังคาซันรูฟเปิดได้บานใหญ่ๆ นี่ผมยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับอ่าด้านหลัง keyless มีเหมือนกัน แล้วก็ประตูเป็นแบบ frameless เหมือนกัน ล้อหลังนะครับเอ่อล้อหลังยางเหมือนกัน แต่ยางหลังหลังยางจะใหญ่กว่า รู้สึกจะ สองห้าห้า สามสิบห้า แม็กขอบ สิบเก้า นะครับ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกสีแดง ลาดลงมาด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED ทั้งหมดนะครับผม สวยๆนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนให้เป็นโทนดำหมดนะครับอ่าเป็น Audi โทนดำแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า เอ ห้า นะครับผม แล้วก็ตัวนี้บอกว่าเป็น สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ quattro นะครับ เป็นโทนดำนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็เอ่อชุดกันชนท้ายนะครับ เป็น S line แล้วเป็นปลายท่อออกคู่นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับเอ่อเปิดฝาท้ายมาปุ๊บ ก็จะมีห้องสัมภาระท้ายประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัว Sportback นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับลาย coupe ลงมายาวๆ สวยมาก อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อว่าเป็นไงบ้าง ไป ไปดูกัน
But it's absolute. Abs.
เดี๋ยวนี้พาดูด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยที่เด่นๆเลยสังเกตเรื่องของเบาะ เบาะตัวท็อปสุดนะครับเขาจะเป็นทรง bucket seat แล้วก็เขียนปั๊มคำว่า S line แล้วก็เป็นข้าวหลามตัดทรงสีเทาๆนะครับ ค่อนข้างสวย ผิวสัมผัสดีมาก หนังดีมากนะครับ แล้วไม่ได้เป็นแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับผมแต่แผ่นมาอ่า ประมาณนี้เป็นลายข้าวหลามตัดเหมือนกัน แล้วเป็นทรงแบบนั่งกระชับ เป็นเบาะที่ firm มากนะครับผม แล้วก็เข้าต่อมาเรื่องของพวงมาลัย พวงมาลัยก็คือจะมีการตกแต่งแบบ S line เป็นแบบ หนังแบบเหมือนให้เราขับแบบกระชับมือนะครับ มี Paddle Shift เป็นเกียร์ที่พวงมาลัย Memory Seat สองตำแหน่งมีเครื่องเสียง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเป็นเครื่องเสียง Bang and Olufsen ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียงที่ค่อนข้างดีมากนะครับ จอได้หน้าจอแบบหน้าจอใหญ่เลยนะครับ เป็นสัมผัส touch screen มี radio multimedia telephone แอปต่างๆ การตั้งค่าของตัวรถอะไรพวกนี้เล่นได้หมดนะครับผมลองเล่นดูได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เป็น dual zone สามโซนนะครับ มีอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหลังอีกต่างหาก ระบบเป็นระบบ quattro ที่เมื่อกี้บอกมีแปะไว้เพื่อให้บ่งบอกว่าตอนนี้เรานั่งรถในในระบบช่วงล่างขับสี่นะครับอ่าถ้าต่อมาปุ่มนะครับจะมีปุ่ม Driving Select นะครับผมก็คือเป็นระบบการขับขี่เราสามารถตั้งได้ว่าเป็นอะไรเป็น Comfort เป็น Auto เป็น Dynamic เป็น Individual ได้นะครับ แต่ผมส่วนใหญ่จะตั้งเป็น Auto นะครับให้มันปรับเอง อ่ะแล้วก็ปุ่ม Engine Start Stop ปิด วี เอส เอ ปิด Parking Sensor ด้านหน้า ปิดหน้าจอด้านบน มี ยู เอส บี มี Power Outlet ปุ่ม Engine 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 Start Stop นะครับ พวกนี้นะครับเป็นสีดำเงาติดติดฟิล์มกันรอยไว้อยู่นะครับ พวกนี้ติดฟิล์มกันรอยไว้หมดเลยนะครับ เปิดสิเปิดเปิดปิดวิทยุนะครับ เกียร์นะครับเป็นไฟฟ้า พี ดี ไอ เอ็น ดี เอส ที่ผมเคยบอกก็คือสมมติถ้าเกิดเราดันมาเป็น S นะครับ แล้วเรากลับไปเป็น P มันก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ อ่าเล่นนี้ได้ อันนี้ก็มี auto brake hold มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี นะครับ Type C ด้วยนะครับผมอยู่ด้านในนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอ๋อลืมลืมด้านบนนี่หลังคานะครับ เปิดได้นะครับ แล้วเกิดสมมติเราจะปิดนะครับ ถ้ามันร้อนก็ปิดได้ อันนี้ติดฟิล์มมาด้วย แต่มีม่านด้วยนะครับ กันอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีม่านบัง ก็เป็นจุดขายของตัวท็อปนะครับ ที่แบบมี สลูปเปิดได้ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงบ้างไป เดี๋ยวนี้ลองขับด้านนอกให้นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซี นะครับ ก็คือเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้าได้ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ก็คือจะมากกว่าตัว สี่สิบ ธรรมดานะครับ แล้วก็เกียร์ เจ็ด สปีดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลองขับให้ดูอยู่ในโหมด เอ่อ Driving Auto นะครับ มันจะปรับให้เอง Auto นะครับ นี่เหยียบไปดู โอ้ย ก็มีความแรงนะฮะ เสียงเครื่องมีให้เข้ามาได้ยิน สี่พัน รอบก็ได้ยินนะครับ แล้วตอนนี้ความเร็ว แปดสิบ แล้ว แบบแป๊บเดียวเอง เร็วมากนะครับผม โดยที่เบาะเนี่ย การนั่งของตัวเบาะเนี่ยดีกว่าตัวธรรมดาเยอะมากนะครับ เพราะมันรู้สึกว่านั่งแล้วหลังติดเบาะแล้วแบบ firm มากกระชับเข้ารูปเข้าตัวมากนะครับ ผิวสัมผัสก็ดี พวงมาลัยก็ผิวสัมผัสดีนะครับในการจับนะครับ เพราะว่าเป็นทรงแบบดีไซน์ให้ค่อนข้างสวย อันนี้เสียงเตือนถนนให้เข้ามาได้ยินนะครับผม ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสอง ละเนี่ยขับแบบ ชิลๆง่ายๆ เพราะว่า Audi Performance เขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการขับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ละ เสียงลมเล็ดลอดเข้ามาแทบไม่ได้ยินเลยน้อยมาก แต่รถเนี่ยจะมีความ firm firm มากนะครับ ก็คือเวลาขับเร็วๆแล้วเราจะรู้สึกว่ารถมัน firm มากนะครับ ก็ไม่ได้เน้นนุ่มไม่ได้เน้นอะไรนะครับ เนี่ยเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ละแบบขับดีครับ ก็ เป็นอีกคันหนึ่งที่รูปทรงภายนอกก็สวย นั่งห้าคนก็นั่งได้ เบาะก็ดีไซน์ดี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีให้นะครับ โดยที่ใช้เครื่องแค่ สองจุดศูนย์ ลิตร ถามว่าขับเข้าเมืองก็ประหยัดน้ำมัน เพราะเครื่องไม่ได้เครื่องใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวลองจ้ำคอสะพานด้านหน้าให้ดูนะครับ ว่าเป็นไง นี่ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเสียงก็นุ่มๆนะครับ เพราะการขับของ Audi ผมเป็นคนชอบชอบอยู่แล้วในเรื่องของการขับของ Audi คือเป็นรถที่ขับดีมาก ความเร็วอาจจะถูกลดลงนะครับ พอรถคันหน้าขับช้าก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ลงมานี้ มา ลงประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูเลขไมล์ให้ดีกว่า คันนี้ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบหก กิโลนะครับ Warranty ศูนย์ยังเหลือ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ขึ้นราคาขึ้นเบอร์ติดต่อให้นะครับ ว่าเป็นไงก็รับซื้อรับเทรด เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้เหมือนเดิมว่า รูปภาพนิ่งจะอยู่ในเพจไปดูได้นะครับ นี่โค้งให้ดูโค้งให้ดู ตากล้องเอียง <laughs> เอียง โอ้โห โอ้โห เอียง <laughs> โอเค อ่ะ ก็ฝากไว้คันนึงด้วยครับ ขอบคุณครับ เหยียบให้ดูครับ นี่ขับมันๆครับ โอ้โห ลากรอบ ลากรอบ นี่ฮะ ขับดีครับ ขับดี แรงด้วย แรงด้วย ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ